วันนี้คุณก็อยู่ในช่องของพี่โตชอบเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Black Clover ก็ปีใหม่นะครับ อ่า แต่ผมก็ทำคลิปนี้ช้าหน่อย นี่ก็เป็นตัวที่ทำให้เราสามารถกดได้เก้าสิบเก้าครั้งตามตัวที่เราต้องการ ใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่แล้วก็เป็นจังหวะที่เหมาะมากเลยนะครับ เพราะตอนนี้ตู้จูเลียสมาพร้อมตั๋ว เก้าสิบเก้า ครั้ง คุณสามารถเลือกตัวที่คุณต้องการได้เลย วันนี้ผมจะมากดตู้จูเลียสได้เพียงแค่งบเท่านี้ อ่า อุ้ยลืมตา อุบ้า ใครเอ่ย ไม่ต้องประตูทองก็มีโอกาสนะครับเนี่ยเออ ทีละตัวมาบอ้าวกาสกิลต้องประตูทองครับ มีโอกาสได้ตัวงั้นต่อไปเลย ไม่รีรอไม่คูลดาวไม่มีร่างคำเพอะไรววิญญาณร้ายอ้าวเราต้องเปิดเพลงอังกอร์ให้ลุงเขาฟังกันนะ มาบไงรีบรีบกด ยังไงก็การันตีจูเลียสกี่ตัว มาดูกันเถอะ เอาละครับแหมผมต้องทำสื่ออัญเชิญแฮ่คนละเกมแล้วท่านเดี๋ยวขอรับรางวัลไปก่อนส่วนหนึ่งแล้วกันนะอ่าต่อนะครับต่อแหมจะไม่ลำมากจนเกินไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะอ่าฮ่ามาล็อกเขาให้ลุ้นลุ้นลุ้นว้าใคร
ไอ้หน้าหี
気安く。
โอ้ตกใจหมดนึกว่าจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ดี เอ้ย อืม เปิด คือหลักๆนะครับ เป็นการ์ดจูเลียสน่าจะโอเคว่ะครับ การ์ดจูเลียสไม่มีการันตีครับ แต่ตัวละครจูเลียสอะการันตีครับ อ่าดังนั้นสิ่งที่หายากที่สุดของตัวนี้ก็คือการ์ดของจูเลียสนั่นเองผมจะไม่โกรธเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดได้จูเลียสแค่ตัวเดียว แต่ถ้าไม่ได้การ์ดมันเลยนี่คือแบบตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเกลือของแท้ แต่ถ้าเกิดได้การ์ดมามันก็
許さない。殺してやる。
ใครอ่ะ
私たちの。
โอ้โห เล่นมานะตัวนี้ก็น่าเก็บ พี วี นะ พี วี คงไม่เด่นอะไรมาก มีการเผาไหม้ด้วยแหมเมียของไอ้มาร์นะครับ ฟาน่าเอาล่ะ เอายังไง เพลงอังกอร์ต้องมาแล้วว้า มาต่อเนื่องเลย มาขอให้ มาเลยไหมลูกพี่จูเลียสของเรา
君も僕の友達。
อย่าง เจอหิมะเลยตรงกับปีใหม่จริงๆมาก วิลเลียมหน่อยก็ไม่ได้โด จะให้วิลเลียมหลุดมามากเลยเนี่ย
憎い。許さない。殺してやる。
จะบอกนะฟาหน้าไอ้มานี่โกรธแล้วตะโกนแหกปากแล้วล่ะครับมาร์ทโกรธแล้ว
私と。
เอาละไหนมาร์ทลองสิครับว่า แหมมาติดกันสองตัว มาก็ต่อก็ต่อ มอบเขาให้โอ้โห เดี๋ยวลุงมาลืมไหมโอ้ มันก้อนเนี่ยข้ามไปกู มาต่อกันเลย อืมต่อเลยมาบ อ๋อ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  โอ้โอ้ลืมไหม บอลืมข้าม อ่ะต่อเนื่องกดไปเรื่อยๆ ยังเหลืออีกเยอะ อ่าฮะประตูทองจะลืมหรือมอไม่ลืม แปะไม่ลืม ยาวไปจนกว่าจะมา กดให้หมดตัวนี่แหละ มาก ลืมไหมถ้าลืมเอาอังกอร์ต้องมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดูแสงนิดนึง เอื้อไม่มีกดข้าม กดข้ามแล้วก็ต่อเลยนี่แน่ อืมข้าม แล้วก็ต่อเลยไงล่ะนี่แน่อ่าส่งมาดี บอลืมแพ้ อ่ามีลุ้นละทีนี้ว่าจะเป็นจูเลียสเลยไหมเดี๋ยวจะการันตีไปเลยโอ้ บ้ากะ อืมเงียบกริบเลยจูสงสัยต้องเอาผู้ช่วยมาล่อ เอาละ ต้องเป็นนายแล้วล่ะนะ ไอหัวเห็ด อยู่ไหน มีอยู่แล้วแหละ มีตั้งรูปโปรไฟล์ได้ไหมเนี่ย อ่าเจอแล้ว นี่ ตัวแบกเวลาจูเลียสโดดงาน มันก็จะทำงานในแทนตลอดเลยเขาบอกว่าจูเลียสหนีไปอีกแล้ว
จะเที่ยวเล่นไปจนถึงเมื่อไหร่ครับเนี่ย เสียงดังเกินไปแล้ว
อืมโดนม้าแทกแบบไปหนึ่งดอกโอ้โห มันจะได้ผล เฮ้ย อ่ามีลุ้นมีลุ้น อืมโอ้ไม่ไม่ได้ผลมาขอแบบ ขอตัว โอ้ยมาก มากเขาให้ แต่ลืมไม่ลืมไอ้แก่ หือ อุ้ย ลืมแล้วมันลืมให้แล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นจักรพรรดิมาไหมเอามามาเพิ่มอัตราดอกแปดสิบเปอร์ไหนมโน อ๋อ
僕の友達。
อืม ยังไงอย่ามาไม่มา มาเป็นการมันไว้ <laughs> อะไรครับเนี่ย
君も僕。
อืม เมื่อไหร่ น่ตัวนี้อยากปั้นอยู่ <laughs> เรื่อยๆเรื่อย
この俺様が
ๆน่ ยังไม่ยอมมายังไม่ยอมมายังติดหลับ เออ
身分
ยิงเข้าไป อืม อืม อ่า ใครอ่ะคราวนี้
俺様
ไป อุ๊ย
มัวทำอะไรอยู่นะครับจักรพรรดิเวทมนต์ รีบกลับมาเร็วๆด้วยเถอะครับงานท่านกองเป็นภูเขาแล้วนะครับ
โอ้โห เออรู้แล้วนะรู้แล้วโมโหบ่อยๆมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
แล้วคิดว่าเป็นเพราะใครกันเล่า
เอมาจนได้โดนมาดด่าหลายดอกออกมาจนได้ก่อนจะกลับวางอดู ไหนดูสิมันยัดดาวได้หรือเปล่าเห็นมันขนมมันยัดดาวไม่ได้ต้องได้มันซ้ำ
弱い者は排除する。
แต่พิสูจน์ อืมเอาก่อน
それだけだ。
อ่า ได้มาบ้าเลย
お、君の魔法は何だい？
อ่ะมันก็ยัดได้นี่เออถ้าเกิดไม่พอก็ใช้ ดาวที่เราเก็บมาได้อ่ะมาแลกได้เออกดต่อได้เลย เอาก็ให้กดให้หมดตูด อืม มามามาตาเอ๋โอ้โหยังต้องกดข้ามอยู่ไหมล่ะ อืมแล้วนี่การกดข้ามรวดเร็วมาก อืม จะเร่งให้เร็วนะโอ้โห ข้ามข้ามไปเลย ไอคลิปอยากไป ลืมอะไรบอลืมต่อเนื่อง มากมีไหมลืมไม่ลืมไอ้แก การ์ดเท่านั้นขอการ์ดตัวไม่ต้องเยอะมากมายถ้าเยอะก็ขอแค่ตัวเดียว โอ้โห อย่างนั้นชอบจริงๆอะไรที่มันมาเป็นคู่ อืม <coughs> การ์ดอะไรไหมเออได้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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปได้นี่รอมาก่อนไม่ได้ตัวเนี่ยเพราะการ์ดมันไม่มีการันตีเลยอ่ะได้ยากจัดเลย โอ้โหจะได้เป็นเยี่ยมมาเลย ดูสิ จะได้ใครต่อ มาร์โอ้โหว่าวิลเลียม วิลเลียมก็ชอบจูเลียมเหมือนกัน หรือว่า โอ้ไม่ใช่หลอนอีกแล้วหาเรื่องให้หลอนตลอดเลยเกมอืมเนตมาน แปะ <laughs> ได้ปาหน้าอีกหลอดหน่อยนะ มาร์โกรธจัดเลยไปฝาหน้าอีกรอบนึง
私が歩んできた道のりが私。
อ่าจูเลียสคราวนี้น่าจะน่า
私は魔法帝だ。
ได้ได้ห้าดาวแล้วล่ะมีเศษสี่อัน
お、
อันนี้คือจะมาไม่มาแล้วแต่เลย
君の魔法は何だい？
นี่สำคัญก็คือการ์ดมันเท่านั้นแล้ว เออสวยมาพร้อมการ์ดเป็นอะไรที่สวยงามเอามากๆเราจะกดต่อแบบ ไม่ต้องลังเลครับเจ็ดสิบใช้หมดเลยจริงๆแค่นี้มันก็น่าคุ้มแล้วแหละดาวเราก็มีปั้นแล้วแต่ มันยังไม่จบหรอกนะ
僕の研究の役に立ちたいよね。わーお。
ยิ่งแรงยิ่งดี
ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะเริ่มเหนื่อยแล้วอุ้ย จะมาได้ไหมเนี่ย อืม
私が歩んできた道のりが私だ。
เย้ ได้มาหนึ่งตัวแล้ว
私は魔法帝だ。お、
มาพอให้
君の魔法は何？
ยิ่งแรงยิ่งดี
そいじゃ証明しようか。面倒だけど。
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ก็หมดไปแล้วนะครับ ที่ตัดให้สั้นกลัวคลิปจะยาวนะครับคงต้องพอแค่นี้นะครับ ได้การ์ดจูเลียนมันหนึ่งใบเองครับใครได้การ์ดจูเลียนมันเยอะก็คงจะโชคดีมากเลยนะครับอ่ะฮะ เอาล่ะผมผมต้องพอแล้วล่ะนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยื้อยาวจนเกินไปนะครับงั้นก็สวัสดีนะครับ ซื้อของนิดหนึ่ง ปิดคลิปแล้วนะ